ว่าแบบเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้ว มีอันเพื่อนมีกำลังใจหลายแล้วเนาะค่ะ ดีกว่าอยู่แบบหงอยๆเหงาๆเนาะ บางเทื่อ <laughs> นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายไล่แฟนเพจค่ะ วันนี้ยายก็มาไลฟ์ยืนยัน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ กับบ่มีหยังดอกค่ะยาย แต่ว่าเว้าเรื่องอย่างยายก็พอเว้าเป็นนำหมู่อยู่ แต่ว่าเรื่อง <laughs> 10 กว่ามื้อ หน้าหนาว 15 มื้อเฮาก็ได้แล้ว อันนี้เฮ็ดมาเป็นปีเลย บ่ทันได้อยู่ นี่เด้ น้ำในกระป๋อง กับมีดต้องใส่น้ำค่ะ บ่อนนะ <laughs> ยังบ่คืนมามื้อใดแบบจักฟ้า จักฮ้อง จักอันไห้อยู่ฟ้าก็ได้ เมื่อวานนี้อยู่ตลาดประมูลน่ะ 75 สตางค์ 35 บาท 75 สตางค์ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจยายนะคะ ลับมีดทุกมื้อล่ะยาย <laughs> ลับมีดละไล่ไปนำเนาะค่ะ ตอนช่วงใดที่ยายขาย มันอยากลงเลย <laughs> ดวงบ่ค่อยสมพงษ์กับราคาดี บางมื้อก็ถูแบบ วิชาลุย โอ้ยอยู่ บ่มีหมู่ก็ลับแต่มีดนี่ล่ะค่ะ ดีปานใดเพิ่นก็บ่ให้ผ่าน เพราะว่าเราหายไปประวัติเราบ่ดีนะ <laughs> เพราะฉะนั้นลงไปโลดมื้อละคลิปอย่างบ่อันนี้อย่าขาดนี่เด้น้ำ ในกระป๋อง กับมีดต้องใส่น้ำค่ะ วิชาบ่กล้าแกร่ง แต่ว่าถ้าคมพันนี่ก็คือโอเค ว่าแบบเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้ว มีอันเพื่อนมีกำลังใจหลายแล้วเนาะค่ะ ดีกว่าอยู่แบบหงอยๆเหงาๆเนาะ บางเทื่อ ขอให้มีความสุขความเจริญโชคดี ประสบความสำเร็จในการเฮ็ดคลิปได้เงินได้อากาศทุกผู้ทุกคน ตัวตนเหมือนเดิมเนาะค่ะ กรีดยางเมื่อเช้าได้สองแถวพี่น้อง ก็ถูอยู่จั่งใดก็บ่คม หายไปบ่แม่น 3-4 มื้อพู้น ตอนนั้น บัดนี้พอเรามาเฮ็ดแม่นเราเฮ็ดดีก็คือว่าประวัติเราบ่ดีแล้ว วิชาบ่กล้าแกร่ง แต่ว่าถ้าคมพันนี่ก็คือโอเค กำลังดีมาก อยู่ได้แต่เก่า นี่คมพันแหละนี่ แต่ว่ามีดอันนี้มันลับคมเร็วๆ แต่ว่ามัน 10 กว่ามื้อ หน้าหนาว 15 มื้อเฮาก็ได้แล้ว อันนี้เฮ็ดมาเป็นปีเลยบ่ทันได้ มื้อแลงนี่สิได้กิน สวัสดีค่ะ ใครหนอ ผู้ใดหนอค่ะ เห็นแต่โปรไฟล์เนาะค่ะ บ่ได้ง่ายคือเงินขายยาง <laughs> ยายว่าเงินขายยางได้ง่ายกว่า มันสิยาก โอเคแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ก็บ่มีหยังดอกค่ะยาย แต่ว่าเว้าเรื่องยางยายก็พอเว้าเป็นนำหมู่อยู่ แต่ว่าเรื่อง มื้อแลงนี่สิได้กิน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจยาย ยายก็บ่มี แรงดีไม่มีตก กำลังดี กำลังดี บ่ต้องห่วง ถ้าเฮาถูบ่โดนมันก็นานคม มันก็นาน มันก็เบิดไวนะ เวลาเฮาไปกรีดบึดเดียวก็เบิดคมแล้ว บางมื้อก็ถูแบบวิชาลุย 10 กว่ามื้อ หน้าหนาว 15 มื้อเฮาก็ได้แล้ว อันนี้เฮ็ดมาเป็นปีเลย บ่ทันได้ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆ โชคดีเด้อค่ะ บ๊ายบาย ตอนช่วงใดที่ยายขาย มันอยากลงเลย <laughs> ดวงบ่ค่อยสมพงษ์กับราคาดี อื่นยายก็บ่เก่งเนาะค่ะ ก็งูปลาปลาก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แวะมาให้กำลังใจขอบคุณมากๆ แต่ว่าอย่างสดบ่รู้ค่ะ เพราะว่า 10 กว่ามื้อ หน้าหนาว 15 มื้อเฮาก็ได้แล้ว อันนี้เฮ็ดมาเป็นปีเลยบ่ทันได้ สตางค์เนาะ มื้อวานนี้อยู่ 70